นี่พี่น้อง แกงแล้วมันสิเป็นแนวนี่ครับ แกงบอนครับ นี่แล้วหน้าตาสิเป็นแนวนี่พี่น้อง <laughs> ไหลบอน <laughs> หนายบอนหรือหยังก็แล้วแต่พี่น้องมันสิเป็นแนวนี่ครับ แกงแล้ว นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่เฮาต้มแล้วมันก็เป็นแนวนี่แหละครับ มันสิน้ำอ้วนรั่วจังซี่ถ้ามี มีกินโนนมีกินโนนมีไข่มดแดงมันก็สิฟูอยู่นี่มีบักหอย เวลารับประทานหรือกินก็จังซี่ครับนี่ เปิดกล้องเข่าปั๊บแม่นบ่เปิดปั๊บนี่ ปั้นเข่าที่ละพี่น้องนี่โอ้ยมือก็งามแฮงได้พี่น้องเอ้ยนี่ปั้นจังซี่ครับ เฮาปั้นจังซี่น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 ี่ปั้นจังซี่ วิธีเวลารับประทานนี่เฮ็ดจังซี่ เห็นถ้วยแก้วบ่นี่พี่น้องนี่ถ้วยแก้วเฮาก็จ้ำเปะลงไปจังซี่ครับจ้ำแก้วก่อนได้ครับ นี่ จ้ำแก้วแล้วก็ มาตุ้ยที่ละครับ นี่ตุ้ยจังซี่นี่ ตุ้ยเอาจังซี่ครับ มันสิย่อยได้พี่น้องก็ต้องซีดซะก่อน ซีดปั๊บ เนี่ยนี่ซีดแต่ก็หยุมใส่ปากเลยครับ นี่ ปากเลย อืม อืม มันก็ยอดอ่อนหมดละพี่น้อง นี่ครับ จบเข่าจังซี่ สำหรับคนมักได้พี่น้อง แต่คนบ่มักก็สิว่าโอ๊ยจะอีหยังจังซั่นเฮ็ดเอเล่อยู่จะอีหยังแนวนี่สิว่าเด้ ให้จ้ำแจ่วซะก่อนเด้พี่น้องให้จ้ำแจ่วจังซี่ซะก่อนนี่ จ้ำเปะจังซี่เบิ่งเด้อมือมือกรีดยางมันก็ดำๆจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้า ก็สีดำๆคือขี้ถ่านนี่ล่ะ มาตุ้ยที่ล่ะครับนี่ตุ้ยตุ้ยจังซี่นี่นี่ มากหน่อยก็ใส่หลายมากหลายก็ใส่หน่อยจังซี่พี่น้องตุ้ยจังซี่ ก็เดมาใส่ปากได้ครับหูเด้ต้องเอามาใส่ปากแนวนี่พี่น้อง ปั๊บจังซี่ อืม อืม มันก็แซ่บโลดล่ะพี่น้อง กระบวงเฮาอยู่ไสล่ะนี่ ตักอีกที่ล่ะพี่น้องเนี่ย ตักจังซี่ปั๊บจังซี่แม่นบ่มันสิย่อยหยดๆเฮาก็ทะเยาะทะเยาะซะก่อน ทะย่อยทะย่อยแล้วก็ปั้นนี่ อืม มันก็แซ่บแหล้วครับสำหรับคนมักผู้บ่มักก็ว่าเอ้ยจะอีหยังเฮ็ดเอ็ดเลดอยู่สิว่าจังซี่นี่นี่ครับนั่น หนึ่งปลาก็มาอีกแล้วใส่บักแข้งแม่ยายยีนโอ้ยบ่ได้ซื้อพ่อบาทที่มันหลายพี่น้อง อยู่ให้แม่ยายยีนแม่ยายคิมมันขนวนเฮาอยากก็ไปเจ็บเอาโลด นี่ครับแจ่ว จ้ำที่ล่ะครับแจ่วก็ได้เป๊ะโลดจ้ำแจ่วก็ได้ มันจังแซ่บ นี่ก็มาตุ้ยเอาจังซี่ ปั้นเนียนๆนะครับมันสิจานฟูงลองแองแลงเด้ <laughs> จ้ำ ปั๊บ อืม อืม มันก็ยอดอ่อนหน่อยแหละพี่น้องนี่ แต่เอาที่ละนี่ ถ้าผู้ใหญ่ผู้ใดอยากให้มันเป็นเป็นเส้นจังซี่ก็ ต้มแล้วก็แยะ บ่ต้องต้มหลายน้ำถ้าต้มหลายน้ำแฮ่งสิเละกว่านี้ครับ นี่ แต่ว่าการต้มหลายน้ำก็ดีมันสิบ่มีรสคันรสหยังครับ นี่ตุ้ย ยอดอ่อนพี่น้องเฮ้ยสันดอกหวา